สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ไร่ด้วยสองมือแม่ก็พาท่านผู้ชมมาดูอินทผลัมนะคะ อันนี้เพาะเมล็ดนะคะ สายพันธุ์นี้เพาะเมล็ด นะคะ อันนี้อายุที่ผสมเกสรก็ได้ประมาณ สามเดือนนะคะ เราผสมตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าเดือนมกรา วันนี้ก็วันที่ยี่สิบสอง เมษา ก็ได้สามเดือนเต็มนะคะ ลูกเขาก็จะประมาณนี้นะคะ อินทผลัมเพาะเมล็ดนะคะ ทานผลสด นะคะ ปีนี้ออกทั้งหมด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดทลายนะคะ เนี่ย เราก็จะแต่งลูกแล้วเหลือไว้ไม่เยอะนะคะลูกเขาก็จะใหญ่ประมาณนี้นะคะ กำลังเข้าเม็ด นะคะ เดี๋ยวจะชิมให้ดูนะคะ ว่าลูกประมาณนี้รสชาติจะเป็นยังไง ชิมลูกนี้ ลูกก็จะประมาณนี้ เนี่ยค่ะ เนี่ยอันนี้ไม่ฝาดเลย อันนี้ไม่มีฝาดแม้แต่นิดเดียวอันเนี้ยตัวเนี้ยนะคะ ที่ชิมอยู่เนี่ยไม่ฝาด กรอบ เพราะที่สวนไม่ใช้เคมีนะคะ ใช้น้ำหมักแล้วก็ขี้ไก่แกบ นะคะ ในดินเนี่ย ปีนี้ที่สวนก็ออกลูก ต้นที่เป็นเพาะเมล็ดก็ออกลูกหลายต้นนะคะ ประมาณสิบกว่าต้น เดี๋ยวเราจะพาไปดูต้นอื่นมั่ง เนี่ยค่ะ ต้นเล็กๆอย่างเงี้ยก็ออกลูกปีแรก นี่ก็เพาะเมล็ดนะคะ ออกก็มีหน่อด้วย มีหน่อขึ้นหนึ่งสองสาม สามหน่อสี่หน่อ เดี๋ยวจะพาไปดูอีก ต้นนี้ออกลูกปีแรก อันนี้ออกก่อนเพื่อนก็จะลูกใหญ่ นะคะ เราก็ห่อนะคะ ทำการห่อ อืม เราเด็ด มาดูข้างนอกก็พอ แล้วก็ต้นต้นตัวเมียนะคะ มันก็ต้นตัวเมีย เรามาดูที่สวนที่เราปลูกไว้ ปีนี้ก็น่าพอใจนะคะ ต้นตัวเมียประมาณสิบกว่าต้น อันนี้เป็นสายพันธุ์นาบาเดอร์ เพาะเมล็ด นะคะ เราเอาคุมไว้เราไม่ได้เปิด แล้วก็จะมาดูเนี่ยต้นเนี้ย ตัวเมียเหมือนกันมีหน่อด้วย แล้วก็ปีนี้ก็จะมีเอ่อ อินทผลัมเพาะเนื้อเยื่อก็ออกเหมือนกัน เนี่ยออกลูกปีแรกนะคะ ต้นนี้ออกลูกปีแรก เดี๋ยวจะพาไปดูอินทผลัมเพาะเนื้อเยื่อ มาจากแลบดีวีดีอังกฤษ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดู ที่สวนเราก็มีลิ้นจี่นะคะ เนี่ยลิ้นจี่ติดมั่งไม่ติดมั่งนิดหน่อย ที่สวนจะปลูกผสมผสานหลายอย่างมาก อืม นะคะอันนี้ก็ ทานผลสดเหมือนกันออกลูกปีแรก ก็ออกประมาณนี้นะคะ เราไม่ได้ห่อเลยอันนี้มันก็จะเริ่ม นี่แหละเราต้องห่อเขาหน่อย เพราะแดดจัด ออกลูกออกสองค่ะปีนี้ออกสอง สองทลาย นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูเพาะเนื้อเยื่อเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อจากแลบดีวีดีอังกฤษ ออกลูกปีแรกเหมือนกันนะคะอินทผลัมเอ่อเพาะเนื้อเยื่อเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ ในที่สวนเรานะคะ สวนเราก็ปลูกผสมผสาน มีทั้งต้นอ้อย ปีนี้เพาะเนื้อเยื่อออกสองทลาย ออกสองทลายนะคะเนี่ยอันนี้เพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อเข้าปีที่สี่ นะคะนำเข้าจากแลบดีวีดีนะคะ พาไปดูลูกมัน ออกสามทลายนะคะ นี่ค่ะอันนี้เพาะเนื้อเยื่อ จะไม่ค่อยถนัดให้ดู นี่ค่ะ นี่สายพันธุ์บาฮีเหลืองเพาะเนื้อเยื่อ ก็จะประมาณนี้นะคะท่านผู้ชม ออกสามทลายปีออกลูกปีแรกค่ะเพาะเนื้อเยื่อ เรามีทั้งหมดสี่ต้นออกไปสองเหลืออยู่สอง อยู่ข้างใน ไม่เปิดแค่นี้ แล้วก็อีกหนึ่งทลายนะคะ นี่คือเพาะเนื้อเยื่อนะคะ วันนี้ก็เอา สาระดีๆมาให้ท่านผู้ชมดู นะคะอันนี้ก็ออกทลายเดียว อันนี้เพาะเนื้อเยื่อออกหนึ่งทลายค่ะ เนี่ยก็จะประมาณนี้นะคะเพาะเนื้อเยื่อค่ะ โอเคค่ะวันนี้ก็ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ที่สวนก็จะมีสายพันธุ์ จำหน่ายมีหลากหลายสายพันธุ์เพาะเมล็ดนะคะ ต้นละ หนึ่งถึงสองร้อยบาทนะคะมีตั้งแต่อเมดดาฮาน แล้วก็โคเนซี่ บาฮีเหลือง แม่โจ้ นาวาเดอร์ แล้วก็มีออมเอลเฟรกสายพันธุ์นำเข้ามาใหม่นะคะ เรามีหลากหลายสายพันธุ์ให้เลือกใครที่สนใจต้นพันธุ์ก็ติดต่อเข้ามานะคะ เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สาม หนึ่ง ห้า สาม สอง ศูนย์ นะคะ สวนตั้งอยู่ที่ไร่ด้วยสองของแม่ตั้งอยู่ที่ อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษนะคะ ติดถนนหมายเลขสองสี่ ประมาณอีกสัก ใกล้จะสุกนะคะเราจะเปิดให้ชมสวน ตอนนี้ก็คือต้องรอให้เขาสุกประมาณเดือนมิถุนากรกฎานะคะ เราถึงจะเปิดให้ชมสวนที่ไร่ด้วยสองมือแม่ ของเรานะคะ เราก็ปลูกไว้หลายสายพันธุ์นะคะแล้วก็มีต้นพันธุ์จำหน่าย หลากหลายสายพันธุ์มีทั้งสายพันธุ์นำเข้าที่นี่จะเน้นเอ่อ เพาะเมล็ดนะคะ มีแต่เพาะเมล็ดจำหน่ายต้นพันธุ์นะคะท่านผู้ชม โอเควันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ